โอเคนะครับ ต่อเรามาต่อไปมาดูหน้าเฉลยหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ เขาถามว่าปัญหาของการทดลองนี้นะครับ คืออะไร นะก็คือภาพที่เกิดจากเลนส์นูน เป็นอย่างไรนะภาพที่เกิดจาก เลนส์นูนเป็นอย่างไรนะครับ สองนักเรียนคิดว่าเมื่อวางเทียนไขห่างจากเลนส์นูน เป็นระยะต่างๆตามการทดลองแล้ว ภาพที่เกิดขึ้นจะแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร คำตอบก็คือต่างกันโดยภาพ มีขนาดแตกต่างกัน ต่อไปความยาวโฟกัสของเลนส์นะครับ อันนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร ต่อไปมาดูตารางนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา วางวัตถุ นะเกินระยะ R หรือว่า สอง เท่าของ ความยาวโฟกัส ลักษณะของภาพก็คือจะเป็นภาพหัวกลับ แล้วก็มีขนาดเล็กกว่าวัตถุ ถ้าเกิดว่าวางที่จุด สอง เท่าของโฟกัสก็คืออยู่ที่ระยะ R พอดี นะครับ เราก็จะได้ภาพจริงหัวกลับ ขนาดเท่ากับวัตถุ ถ้าวางมากกว่าความยาวโฟกัสเล็กน้อย ก็คืออยู่ระหว่าง F กับ R นะครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นภาพหัวกลับ แล้วก็โตกว่าวัตถุ ถ้าวางต่ำกว่าจุดโฟกัส นะครับก็คือน้อยกว่า F นะครับ จะได้ภาพหัวตั้ง ขนาดก็คือโตกว่าวัตถุ ต่อไปมาดู กิจกรรมต่อไปนะครับ เมื่อวางเทียนไขห่างจากเลนส์นูนเป็น ระยะต่างๆ ตามการทดลองแล้ว ภาพที่เกิดขึ้นจะแตกต่างกันหรือไม่ คำตอบคือต่างกัน เมื่อวางเทียนไขให้มีระยะน้อยกว่า ความยาวโฟกัส จะได้ภาพ เสมือนหัวตั้ง ขนาดโตกว่าวัตถุ แต่ถ้าวางในระยะอื่นจะได้ภาพหัวกลับ ขนาดเล็กกว่าวัตถุ เท่ากับวัตถุและก็ โตกว่าวัตถุ นะเพราะฉะนั้นเลนส์นูนสามารถที่จะเกิดได้ หลายภาพนะครับ ได้หลายรูปแบบ โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อที่สอง การตั้งเทียนไขที่ตำแหน่งใดบ้างทำให้เกิดภาพจริง นะ ก็คือมากกว่าสองเท่าของ ความยาวโฟกัส คำว่ามากกว่าสองเท่าของความยาวโฟกัสก็คือ มากกว่าระยะ R นั่นเอง หรือว่าเลยจุด C ไปอีก แล้วก็มากกว่าความยาวโฟกัสเล็กน้อยก็คืออยู่ระหว่าง R อยู่ระหว่าง F กับ R แล้วก็สองเท่าของความยาวโฟกัส นะ ก็คืออยู่ใน ระยะ สองเท่าของความยาวโฟกัสก็คืออยู่ที่ตำแหน่ง R พอดี สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดเป็นภาพจริงหัวกลับ สาม การตั้งเทียนไขที่ตำแหน่งใดบ้างทำให้เกิดภาพเสมือน ถ้าภาพเสมือนก็คือวางไว้ที่ตำแหน่งน้อยกว่า ความยาวโฟกัส นะครับ ต่อไปสี่ภาพที่ปรากฏ มีขนาดใดบ้าง สำหรับเลนส์นูนแล้วก็จะมีโตกว่าวัตถุ เท่ากับวัตถุและก็เล็กกว่าวัตถุ ห้า สรุปผลการทดลองนี้ว่าอย่างไร เลนส์นูนสามารถทำให้เกิดได้ทั้งภาพจริง และภาพเสมือน มีขนาด โตกว่าเท่ากับและก็เล็กกว่าวัตถุ โอเคนะครับ อันนี้เวลาเราเขียนแผนภาพก็จะได้ตาม รูปนี้นะครับ อันนี้เป็นของ เลนส์เว้า อันนี้เป็นของเลนส์นูน นะ โอเคนะครับ